ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ครั้งที่ 1 ปีพุทธศักราช 2564 ของนางสาวอพันตรี สอนบุญชู รองผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองบัววิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลผู้เข้ารับการประเมิน นางสาวอพันตรี สอนบุญชู ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองบัววิทยา วิทยฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการ ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเอกสถิติ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาเอกการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย วันที่ 11 กรกฎาคม พุทธศักราช 2556 ที่โรงเรียนวัดวังวิเวการาม อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากาญจนบุรีเขต 3 ตำแหน่งครูพศ1 โรงเรียนวัดวังวิเวการาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากาญจนบุรีเขต 3 ตำแหน่งครูวิทยฐานะชำนาญการ โรงเรียนวัดวังวิเวการาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากาญจนบุรีเขต 3 ตำแหน่งครูวิทยฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านหนองพิมาน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเมืองบัววิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ตั้งแต่วันที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 โรงเรียนเมืองบัววิทยา เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 446 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 34 คน โดยจัดการบริหารงาน 4 กลุ่มงาน ตามมาตรฐานการมัธยมศึกษา ภายใต้การกำกับดูแลดังนี้ ผู้อำนวยการ คณะกรรมการบริหาร คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารทั่วไป วิสัยทัศน์ของโรงเรียนเมืองบัววิทยา โรงเรียนเมืองบัววิทยาจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณธรรมตามแนวทางวิถีพุทธ มีคุณภาพตามมาตรฐาน มีทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครูมีความเป็นมืออาชีพ จัดการเรียนรู้ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัล บริหารงานยึดหลักธรรมาภิบาลเทียบเคียงมาตรฐานสากล รายงานสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามองค์ประกอบ 3 องค์ประกอบดังนี้ 1.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ประกอบด้วย 4 ตัวชี้วัดดังนี้ 1.1.1 การบริหารงานวิชาการ 1. การดำเนินกิจกรรมทางวิชาการ มีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ปี 2563 คะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้น 1.23 จากปี 2562 ซึ่งเกิดจากการดำเนินการประชุมวางแผน กำหนดปฏิทินการดำเนินงาน นำความรู้ลงสู่ผู้เรียนตามศักยภาพของผู้เรียน การเพิ่มความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ เช่น การเชิญวิทยากรภายนอกมาให้ความรู้นักเรียน ใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน มีการกำกับติดตามกิจกรรมติวเข้มเติมเต็มความรู้อย่างต่อเนื่อง นักเรียนมีพัฒนาการเพิ่มขึ้น จากการรายงานการประเมินคุณภาพภายใน พุทธศักราช 2563 อยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม 2. การดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนภาษาไทย มีการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อชี้แจงนโยบาย หาแนวทางเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เช่น การจัดกิจกรรมการคัดกรอง และการสอบคัดกรองความรู้พื้นฐานของนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ มีการนิเทศติดตามและส่งเสริมการสร้างนวัตกรรม จนส่งผลให้ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับคุณภาพดีเยี่ยม ในการแข่งขันการประกวดคัดเลือกนวัตกรรม วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประจำปีการศึกษา 2563 ประเภท โรงเรียนที่มีการจัดการศึกษาเรียนรวม ด้านการวิจัยและการพัฒนาการจัดการศึกษาเรียนรวม 1.1.2 การบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา 1. การดำเนินกิจกรรมการบริหารงบประมาณ ศึกษาแผนการปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2564 ดำเนินกิจกรรมตามแผนการบริหาร โดยจัดทำรายงานทางการเงินให้เป็นปัจจุบัน และดำเนินการตามระเบียบพัสดุ รวมถึงการรายงานการตรวจสอบภายในเมื่อสิ้นปีงบประมาณ 2. การดำเนินกิจกรรมการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษาจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา ได้แก่ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลเมืองบัว ปีงบประมาณ 2564 ในโครงการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้รับการสนับสนุนวัสดุ อุปกรณ์ เช่น เครื่องวัดไข้ และเจลแอลกอฮอล์จากสจ.ศิวาเมธ แก้วประเสริฐ และคุณบุญทัน แก้วประเสริฐ ร้านทันสมัยพลาซ่า อำเภอชุมพลบุรี พร้อมทีมงาน การได้รับงบประมาณจัดสรรจากหน่วยงานต้นสังกัด โดยได้นำมาใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา 1.1.3 การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัยการรักษาวินัยจรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ 1. มีแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2564 ดำเนินการประชุม วางแผนโครงการบริหารจัดการงานบุคคล ส่งเสริมวินัย และรักษาวินัยจรรยาบรรณวิชาชีพ ให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา เช่น อบรมความรู้เชิงปฏิบัติการเกี่ยวกับกฎหมายการสืบสวน การสอบสวน และการดำเนินการทางวินัย ส่งเสริมการอบรมออนไลน์ เกี่ยวกับวินัยและการรักษาวินัย การสร้างขวัญกำลังใจให้ผู้ร่วมประกอบวิชาชีพเดียวกัน 2. การดำเนินกิจกรรมการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เช่น การอบรมออนไลน์ การศึกษาดูงานหลักสูตรสถานศึกษา การศึกษาดูงานการประเมิน OBEC QA ณ โรงเรียนเบิดพิทยาสรรค์ การดำเนินกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ การศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น 1.1.4 การบริหารงานทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน 1. การดำเนินกิจกรรมการบริหารงานทั่วไป ปรับภูมิทัศน์โรงเรียนให้น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน ศึกษาโครงการในแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2564 เพื่อนำมาใช้ในการบริหารจัดการอาคารสถานที่ การพัฒนาปรับปรุงและซ่อมแซมให้สามารถใช้งานได้สะดวก และมีความปลอดภัย ได้แก่ งานเปลี่ยนและซ่อมแซมประตูหน้าต่าง การปรับปรุงระบบน้ำในโรงเรียน ระบบไฟฟ้า การบริหารจัดการขยะในโรงเรียน ซ่อมแซมรั้วโรงเรียน ปรับปรุงหน้าเสาธง กำหนดจุดนั่ง จุดยืนตามมาตรการป้องกันการติดเชื้อโรคโควิด-19 และการบริหารงานธุรการตามระบบงานสารบรรณ 2. การดำเนินการใช้สถานศึกษา มีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อวางแผนหาแนวทางร่วมกันในการบริหารเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ รายงานการประเมินตนเอง ประจำปีการศึกษา 2563 และการประชุมผู้ปกครองนักเรียน ภาคเรียนละ1ครั้ง 1.2 ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 1.2.1 มีการวางแผนกระบวนการทำงานที่มีความเหมาะสมและสอดคล้องกับการปฏิบัติงานในหน้าที่ ดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ คือ ส่งเสริมให้โรงเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน การประกวดคัดเลือกนวัตกรรม วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประจำปีการศึกษา 2563 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ระดับคุณภาพดีมาก ประเภทโรงเรียนที่ใช้โครงงานคุณธรรมเป็นฐานในการพัฒนา 1.2.2 มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา โมเดลการบริหารงานของนางสาวอภันตรีสอนบุญชู ได้แก่ โมเดล B-Care ในการขับเคลื่อนรูปแบบการบริหารการจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา TPS Model และรูปแบบการบริหารการจัดการศึกษาของโรงเรียนเมืองบัววิทยา TPS Model for MBW School 1.3 ผลที่เกิดจากการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการสถานศึกษา ในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเมืองบัววิทยา ในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา ประกอบไปด้วย 1. Best Practice ของสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2563 ประเภท โรงเรียนที่มีการจัดการศึกษาเรียนรวม ด้านการวิจัยและพัฒนาการจัดการศึกษาเรียนรวม ชนะเลิศ ระดับดีเยี่ยม 3. โรงเรียนเมืองบัววิทยาเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ ระดับต้นแบบ ตามโครงการส่งเสริมชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม ปีงบประมาณ 2563 4. โรงเรียนเมืองบัววิทยาเป็นหน่วยงานที่ดำเนินงานสืบสาน ส่งเสริม เอกลักษณ์การแต่งกายด้วยผ้าไทย จังหวัดสุรินทร์ ประจำปี 2563 5. ได้รับรางวัล โรงเรียนคาร์บอนต่ำ ลดการใช้พลังงานไฟฟ้า ที่โรงเรียนระดับมัธยมศึกษา ประเภทจำนวนนักเรียนน้อยกว่า 2,500 คน ประจำปี 2563